แค่เปิดทีวีในเวลานี้ก็จะได้พบกับรายการสนุกสนานที่จะพาคุณผู้ชมไปชื่นชมกับความสวยงามและบรรยากาศดีๆทั่วประเทศไทยกับรายการประทับใจไทยแลนด์วันนี้คุณโน้ตชวัฒน์ทัศนาพลพินิจหนุ่มที่มีหัวใจสะพายเป้จะไปเที่ยวกับเราที่จังหวัดอุดรธานีครับ จะมีภารกิจอะไรให้คุณโน้ตได้ร่วมสนุกกันต้องติดตาม
พิสูจน์ตำนานผีจ้างหนังที่คำชะโนด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ดีฮะนี่ครับผมจะต้องเข้าไปเที่ยวในคำชะโนดอยาก มีคนไปเป็นเพื่อนพาไปสักหน่อยฮะ
ตอนนี้เราต้องถอดรองเท้าก่อนนะฮะถอดรองเท้าแว่นตา
ครับ
หรือเป็นหมวก
แหวนนาฬิกาอะไรอ๋อไม่ต้องนะ
โอ้ แหวนคงไม่ต้องเหรอฮะ
ไม่ต้องนะฮะครับผม
ครับ
คำชะโนดหรือวังนาคินมีเรื่องเล่าสืบทอดมาแต่โบราณโดยเฉพาะแถบลุ่มน้ำโขงสองฝั่งว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์สถานที่ขึ้นลงระหว่างดินแดนของมนุษย์กับดินแดนของนาค มีลักษณะเป็นเกาะที่ลอยน้ำอยู่ซึ่งแปลกประหลาดมาก ที่นี่มีต้นชะโนดต้นไม้ที่มีลักษณะประหลาดผสมกันระหว่างต้นตาลต้นหมากและต้นมะพร้าว เป็นป่าที่มีความน่าสนใจในแง่พฤกษศาสตร์ที่โลกต้องทึ่งกับต้นชะโนดที่มีอายุนับหลายร้อยปี
นี่คือศาลหลวงปู่จะมีจ้ำดูแลอยู่นะฮะไอ้บวงสรวงหรือว่าสักการะนี่ทางพ่อจ้ำจะเป็นคนแนะนำ
ยิ่งการสักการะนี่เขามาขอเรื่องอะไรกันส่วนมากครับ
หลายประเด็นอย่างที่ไปทำงานหาเงินต่างประเทศขอให้ได้งานการอย่างดี
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องงานใช่ไหมครับ
ๆเรื่องงานนะครับ
ครับ
เนี่ยคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทางขึ้นของปู่ศรีสุโธคือเป็นพญานาคานาคราชเจ้าเนี่ยจะขึ้นสู่โลกมนุษย์เนี่ยเรียกประตูวัง
นี่นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเป็นบ่อน้ำไว้เฉยๆนะอะไรนี่ก็เพิ่งมาสร้างล้อมให้เป็นกิจลักษณะนะครับ
ครับ
เนื่องจากภูมิประเทศที่ดูลึกลับวังเวงนี่เองจึงมีเรื่องเล่าต่างๆมากมายอย่างเช่นเรื่องผีจ้างหนัง
ผีจ้างหนังนี่ก็ได้มาฉายที่คำชะโนดสายที่ข้างบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับคือท่านปู่นั่นเองไปจ้างมาคือแปลงร่างเป็นมนุษย์ไปจ้างหนังแจ่มจันทร์ที่ภาพยนตร์ที่อุดรธานี
ครับ
มาฉายข้างในครับเป็นถนนเข้ามาเขาก็นึกว่าบ้านคนมันเป็นบ้านคนทั้งหมด
อ๋อ
พอเข้ามาแล้วเขาฉายแล้วตี 3ก็สั่งให้ออกนะฮะถ้าสว่างมาก็จะออกไม่ได้คนที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ครับ
ก็นั่งหันหน้ากลับนะคนที่ขับไปก็ขับไปแต่ไอ้คนข้างหลังเนี่ยหันหน้ากลับหลังมาเนี่ย มันดูไม่ได้ซะแล้วครับต้นไม้มันลุกขึ้นตามหลังครับ นี่เรื่องราวของ ของคำชะโนดนะครับ
ครับผมแล้วก็เล่าสืบต่อกันมาแบบนี้เนี่ยนะครับ
เขาแล้วก็เล่าสืบต่อกันมาครับ
การเดินทางไปคำชะโนดแห่งนี้สามารถเดินทางง่ายๆตามเส้นทางหมายเลข 22 อุดรธานี สกลนคร เลี้ยวซ้ายที่บ้านหนองเม็ก ไปทางอำเภอบ้านดุงอีก 9 กิโลเมตร จะถึงดินแดนคำชะโนดแห่งนี้ ซึ่งถ้าใครประสาทแข็งพอจะลองพิสูจน์ตำนานลึกลับนี้ในยามค่ำคืนดูก็ได้นะครับ
ตกลงเรื่องผีที่คำชะโนดเนี่ยนะครับมีจริงเปล่าครับ
เรื่องนี้ก็คงตอบไม่ได้นะฮะถ้าเราเป็นคนดีจริงเนี่ย
ครับ
เราจะเดินทางไปไหนหรือว่าเราไม่เบียดเบียนใครเนี่ย
ครับ
ผมก็ว่าไม่มีใครทำอันตรายเราได้นะฮะ
ครับ
ตัวนี้มันอยู่ที่ศรัทธาตัวเราเอง
ครับ
ครับผม
ความลึกลับของคำชะโนดก็ยังคงเป็นเสน่ห์ให้ผู้คนค้นคว้าและต้องการมาพิสูจน์ และช่วงใกล้ปีใหม่ที่คำชะโนดจะมีงานแสงสีเสียงให้ได้ชมกัน ผู้ที่สนใจก็อย่าลืมมาชมความงามกันนะครับ การได้มาเยือนต่างถิ่นต่างวัฒนธรรม นับว่าเป็นประสบการณ์อันดีที่น่าจดจำเช่นเดียวกับคุณโน้ตในวันนี้ ประทับใจไทยแลนด์วันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับวันนี้สวัสดีครับ